และนี่คือแม่พันธุ์อนาคตที่เราได้พัฒนาต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นที่ได้ทำมาต่อเนื่องแบบพิสูจน์มาแล้วสองชั้นสำหรับไก่พม่ารำวงก็จะทำเป็นสีขาวแซมดำเพื่อให้ง่ายแก่การแยกสายพันธุ์ สิ่งที่เราได้จากการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นลีลาเชิงชนแผลตี รวมถึงเบอร์แข้งที่หนักหน่วง แล้วก็เหลือแต่สีนี่แหละที่ยังไม่ลงตัว แต่ก็ได้มาบางสี เช่นสีนกกดที่ค่อนข้างจะนิ่ง ที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปบ้าง และการเลี้ยงของเราก็เลี้ยงให้ง่ายแก่การดูแลไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินก็จะให้เข้ากับพืชผักในแวดล้อม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน และก็จะเน้นแบบหลากหลาย และก็อาหารหลักก็ยังเป็นข้าวเปลือกที่ต้องจ่ายให้กินเป็นปกติทุกวัน และในช่วงนี้ก็เริ่มจะขยายโครงสร้าง เป็นบางส่วนแล้ว ก็ถือว่ากำลังสวยงามเลย นอกจากสายพม่ารำวงพัฒนาแล้วเราก็ยังพัฒนาสายเชิงอีกด้วย ก็จะเน้นเชิงคุมบน เข้าประกบหลัง เพิ่มความดุดันในการเข้าโจมตี